สมมุติว่าเด็กคนนี้คือลูกของท่าน แล้วนี่ก็บุหรี่ที่ท่านอัดเข้าปอดทุกวัน แค่ลูกของท่านอยู่ใกล้ๆเจ้านี่ เขาก็เป็นอย่างนี้แล้วครับ ข้างนอกยังเห็นภาพขนาดนี้ แล้วข้างในตัวคุณล่ะ อย่างนี้ต้องจัดการ บุหรี่ทำร้ายทั้งคุณและคนใกล้ชิด เลิกบุหรี่วันนี้
ดูแลตัวเองทุกวันแล้ววางใจเถอะว่า สุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719
หนุ่มโลตัสขี่รถจักรยานยนต์เฉี่ยวชนรถจักรยานยนต์อีกคันได้รับบาดเจ็บ กู้ภัยตราดเข้าช่วยเหลือแมวติดใต้ฝาหลังคารถผ่าน 2 ชั่วโมงไม่ยอมให้จับ ชายวัย 15 ปีขี่รถจักรยานยนต์กำลังเลี้ยวเข้าบ้านถูกรถจักรยานยนต์ตามหลังชนท้ายได้รับบาดเจ็บทั้งคู่ ผู้ว่าตราดประชุมกำหนดพื้นที่ขายแอลกอฮอล์ใกล้เคียงสถานศึกษา ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com หนุ่มโลตัสขี่รถจักรยานยนต์เฉี่ยวชนรถจักรยานยนต์อีกคันได้รับบาดเจ็บ เมื่อเวลาประมาณ 12:40 น.วันที่ 11 พฤศจิกายน 2558 บนถนนสายท่าเรือจ้าง เกาะตะเคียน ตำบลวังกระแจ อำเภอเมืองจังหวัดตราด เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์มีผู้ได้รับบาดเจ็บ1ราย ชื่อนายนิวัฒน์ ตะพองมาศเป็นพนักงานเทสโก้โลตัสสาขาตราดบาดเจ็บที่ใบหน้าและมีแผลถลอกตามร่างกายเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนจะนำตัวส่งโรงพยาบาลตราด นายนิวัฒน์เล่าว่าได้ขี่รถจักรยานยนต์มาจากถนนบ้านท่าเรือจ้างเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุกำลังเร่งเครื่องแซงรถจักรยานยนต์อีกคัน ปรากฏว่ารถจักรยานยนต์ที่จะแซงนั้นได้เลี้ยวเข้าซอยอย่างกระทันหันทำให้เฉี่ยวชนกันเกิดขึ้นจนทำให้รถจักรยานยนต์ของตนเองเสียหายและล้มจนได้รับบาดเจ็บ กู้ภัยตราดเข้าช่วยเหลือแมวติดใต้ฝาหลังคาจอดรถผ่าน 2 ชั่วโมงไม่ยอมให้จับ เจ้าของใช้ปลาล่อสุดท้ายทนความหิวไม่ไหวออกมาให้จับโดยละม่อม เมื่อเวลาประมาณ 13:30 น.วันที่ 11 พฤศจิกายน 2558 เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากนางสาววันวิสาทีคายุ อายุ 40 ปี ว่ามีแมวเพศเมียชื่อปุ๊กปิ๊กที่เลี้ยงไว้ติดอยู่ภายใต้หลังคาที่จอดรถตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกา เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดจึงใช้บันไดความยาว 5 เมตร เพื่อขึ้นไปยังฝ้าเพื่อช่วยเหลือแมว โดยครั้งแรกเข้าไปทางช่องลมใต้หลังคาปรากฏว่าไม่สามารถช่วยได้ เนื่องจากจุดที่แมวอยู่นั้นเป็นช่องขนาดเล็ก จึงได้ยกเลิกการช่วยเหลือในครั้งแรกไป ครั้งที่2วางแผนโดยการเปิดหลังคาบริเวณจุดที่แมวอยู่ โดยฟังเสียงแมวที่ร้อง โดยขณะนั้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ใช้เวลานานเกือบ1ชั่วโมงก็ยังไม่สามารถช่วยออกมาได้ โดยคาดว่าแมวนั้นน่าจะไม่คุ้นเคยกับเจ้าหน้าที่ จากนั้นนางสาววันวิสาจึงได้ขึ้นไปเรียกแทนเพื่อให้แมวนั้นคุ้นเสียงและเดินลงมาหา แต่ไม่ยอมออกมากระทั่งได้นำปลามาวางล่อไว้ตรงช่องทางที่ขึ้นฝ้าไม่นานนักแมวก็เดินมากิน ทำให้เจ้าหน้าที่จับแมวได้อย่างสำเร็จ และส่งตัวให้กับเจ้าของโดยใช้เวลาในการช่วยเหลือกว่า 2 ชั่วโมง ชายวัย 15 ปีขี่รถจักรยานยนต์กำลังเลี้ยวเข้าบ้าน ถูกรถจักรยานยนต์ตามหลังชนท้ายบาดเจ็บทั้งคู่ เมื่อเวลาประมาณ 17:50 น.วันที่ 11 พฤศจิกายน 2558 เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองตราดได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกัน มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 2 รายในที่เกิดเหตุที่หน้าโรงน้ำแข็งโชคทวี หลังรับแจ้งจึงเดินทางไปยังที่เกิดเหตุ พร้อมประสานไปยังเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดให้เดินทางไปรับผู้บาดเจ็บ ในที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บ 2 ราย ชื่อนายนิพัฒน์เกิดสิริ อายุ 15 ปี บาดเจ็บแขนและขาเป็นแผลถลอก รายที่ 2 ชื่อนายใหม่อายุ 20 ปี ชาวกัมพูชาได้รับบาดเจ็บที่ใบหน้าเป็นแผลปูดบวม เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดจึงได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นและนำตัวส่งโรงพยาบาล นายนิพัฒน์กล่าวว่าได้ขี่รถจักรยานยนต์ของตนเองมาจากท่าเรือท่าใหม่ เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุกำลังเลี้ยวขวาเข้าบ้านของตนเอง ปรากฏว่ารถจักรยานยนต์อีกคันที่ขี่ตามมาด้านหลังพุ่งชนท้ายอย่างแรงทำให้ตนและคู่กรณีได้รับบาดเจ็บดังกล่าว จังหวัดตราดพิจารณากำหนดพื้นที่บริเวณใกล้เคียงสถานศึกษาไม่ให้มีการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ นายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในการประชุมคณะทำงานพิจารณากำหนดพื้นที่บริเวณใกล้เคียงสถานศึกษาที่มีให้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จังหวัดตราดครั้งที่ 1 ปี 2558 เพื่อพิจารณากำหนดกรอบแนวเขตห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บริเวณโดยรอบสถานศึกษาในระดับมัธยมศึกษาและอาชีวศึกษาในพื้นที่จังหวัดตราดรวม 21 พื้นที่ ซึ่งสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่ตราดในฐานะเลขานุการคณะทำงานจัดงาน มีคณะทำงานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้แทนสถานศึกษาเข้าร่วมพิจารณานายวิโรจน์มหาผลสิริกุลสรรพสามิตจังหวัดตราดกล่าวว่าตามคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ 22/2558 หัวข้อที่ 6 ระบุว่าห้ามมิให้สถานที่ขายแอลกอฮอล์ตั้งอยู่ในบริเวณโรงเรียนใกล้เคียงสถานศึกษาหรือหอพักใกล้สถานศึกษา ซึ่งหากพบว่ามีผู้ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามให้พนักงานหรือพนักงานของรัฐ ที่มีอำนาจดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเด็ดขาดและเคร่งครัดเพื่อป้องกันไม่ให้เด็กและเยาวชนสามารถเข้าถึงได้ง่ายซึ่งจะมีการพิจารณาระยะห่างจากสถานศึกษาจึงได้จัดประชุมคณะทำงานพิจารณากำหนดพื้นที่บริเวณใกล้เคียงสถานศึกษาที่มีให้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จังหวัดตราดในครั้งนี้และกำหนดบริเวณ ต่อเนื่องที่ติดกับสถานศึกษาและบริเวณถัดไปรวม 25 พื้นที่ โดยที่ประชุมนั้นได้กำหนดระยะต่อเนื่องจากรั้วสถานศึกษาทั้ง 25 พื้นที่ในระยะ 50-100 เมตรที่จะต้องห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างไรก็ตามทางสำนักงานสรรพสามิต ได้จัดทำผังแนวบริเวณใกล้เคียงสถานศึกษาที่ไม่ให้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขายได้ผ่านการพิจารณาของคณะทำงานระดับจังหวัดและเสนอไปยังคณะรักษาความสงบแห่งชาติโดยคณะอำนวยการจะติดตามผลในครั้งนี้ นี่อะไรวะ
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง7วันอนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราดโทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัยโทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
จังหวัดตราดเรียกประชุมคณะกรรมการแก้ไขปัญหา รถแข่ง รถซิ่ง และสถานบริการ ตั้งเป้าคุมเข้มผิดกฎหมาย เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 11 พฤศจิกายน 2558 ที่ห้องประชุมตราดสีทองศาลากลางจังหวัดตราด นายชาญศักดิ์ ถวิล รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด ประชุมคณะทำงานดำเนินการตามมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาการแข่งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ในทางและการควบคุมสถานประกอบการที่เปิดให้บริการในลักษณะที่คล้ายกับสถานบริการจังหวัดตราด นายชาญศักดิ์กล่าวว่าสาเหตุที่เรียกประชุมนั้นเพื่อให้เป็นไปตามคำสั่งของคสช.ที่ต้องการแก้ไขปัญหาการแข่งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ในทางและการควบคุมสถานประกอบการที่เปิดให้บริการลักษณะคล้ายสถานบริการเพื่อไม่ให้รวมกลุ่มและมั่วสุมสร้างปัญหาในการแข่งรถจักรยานยนต์และป้องกันไม่ให้ เด็กอายุต่ำกว่า 20 ปีเข้าใช้บริการและแก้ไขปัญหาการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนื่องจากที่ผ่านมาแม้มีการประชุมชี้แจงแต่ก็ยังมีการกำหนดแนวทางในการปฏิบัติให้เกิดความชัดเจนทั้งในเรื่องสถานบริการและที่คล้ายสถานบริการเช่นร้านคาราโอเกะร้านอาหารที่มีดนตรีทั้งเรื่องการเปิดเกินเวลาและเปิดไม่ถูกกฎหมายรองผู้ว่าตราดกล่าวว่าในส่วนของร้านนวดแผนโบราณและนวดแผนไทยขอให้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราดตรวจสอบทั้งที่อยู่ในโครงการตราดเซ็นเตอร์ถนนหลักเมือง บางครั้งมีการแอบแฝงการขายบริการอื่นๆรวมทั้งร้านสปาที่ต้องดูแลเป็นพิเศษและร้านคาราโอเกะด้วย ส่วนเรื่องรถจักรยานแว้นและการแข่งรถยนต์จังหวัดตราดนั้นมีปัญหาน้อยแต่มีปัญหาจะต้องดำเนินการควบคุม คณะกรรมการระดับพื้นที่ประเมินนักเรียนโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคมเพื่อเข้ารับการประเมินระดับภาค รับรางวัลพระราชทานที่ห้องโสตทัศนศึกษาโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคมนายสำเนาบุญมากผู้อำนวยการโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคมพร้อมด้วยคณะครูอาจารย์และผู้ปกครองนักเรียนตัวแทนจากโรงพยาบาลคลองใหญ่สาธารณสุขพร้อมด้วยนักเรียนให้การต้อนรับนายสมเสน่ห์พ่วงพีประธานคณะกรรมการประเมินนักเรียนและคณะ สำหรับการเดินทางมาของคณะประเมินครั้งนี้สืบเนื่องมาจากโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคมได้ส่งนักเรียนเข้ารับพระราชทานรางวัลในระดับเขตซึ่งหากผ่านการประเมินระดับเขตแล้วจะเข้าไปร่วมแข่งขันประเมินผลในระดับภาคอีกครั้ง และสำหรับการประเมินของคณะกรรมการในวันนี้ ได้เห็นผลงานของนายรุ่งระวินใจสุด นักเรียนชั้นม.6 ซึ่งผลนั้นเป็นที่น่าพอใจพร้อมกันนี้คณะกรรมการยังได้แนะนำในส่วนที่บกพร่องเพื่อนำไปสู่การแก้ไขและเข้าสู่การประเมินในระดับภาคต่อไป
บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา โทร 039 525 488 และ 081 155 5052